รู้สึกตึงๆหนาๆไหมคะ รู้สึกอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าน้องเจ็บน้องบอกพี่นะคะ คุณแม่ขาจะตัดแล้วนะคะ คุณแม่อยากดูไหมคะ ดูได้นะคะ
บอกยอมอยู่
นั่งนั่งตรงนี้ได้เลยค่ะคุณแม่
ตัก ตักยอมอยู่ให้แม่มาเบิ่ง
อืม มันทิ่มจนทะลุแน่ๆเลยเนี่ย ข้างนี้กับข้างนี้ อยากได้ข้างไหนก่อนดีครับ พี่ให้เลือก
ข้างข้างซ้าย
ซ้ายใคร ซ้ายพี่หรือซ้ายน้อง ซ้ายไหม ไม่ อ่ะซ้าย
ใช่
ซ้ายผม
อันนี้ ตัดอันนี้นะ ได้ครับผม พี่ขอดูหน่อยนะ ถ้าน้องเจ็บน้องบอกนะคะ
ล้างแผลหน่อยเลือดก็ซึมออก
เลือดมันซึมเพราะว่าเล็บมันแทงค่ะ เดี๋ยวมันจะซึมออกเรื่อยๆแน่ๆค่ะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ตอนนี้ก็หายดีขึ้นค่ะ พี่เช็คนะครับ เจ็บไหมครับ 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 อ่าไม่เจ็บแล้วกลับบ้านได้แล้วครับ <laughs> เขามันไม่เจ็บแล้วอ่ะ มันจะรู้สึก ถึงตรงนี้ไหมอ่ะ ถึงไหม
ไม่รู้สึกอะไรเลย
เนี่ย ไม่รู้สึกเลย ยาชามันดีเกินไปเหรอครับ โอ้ยพี่ขอโทษเด้อ ตื่นกี่โมงครับออกมาจากบึงกาฬ
ตีห้า
ตีห้า โอ้โห
กว่าจะมา
หรือง่วงอยู่หรือยังไงครับ
กว่าจะมาสามชั่วโมงอะกว่าจะมาถึง
สามชั่วโมงจากบึงกาฬเหรอคะ
ครับ
โอ้ ขอบพระคุณมากนะคะที่ไว้วางใจ พี่ตัดแล้วนะครับ ถ้าน้องเจ็บ น้องอย่าชักเท้าออกนะครับ น้องบอกพี่นะครับ เดี๋ยวพี่หยุดให้ทันทีไม่ต้องกลัวนะ พี่จะพยายามทำค่อยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ใช้อันนี้ช่วย เอาคุณพ่อไปไหนละคะ คุณพ่อ <laughs> คุณพ่อไม่อยู่ให้กำลังใจน้องก่อนเหรอคะ
แม่อยู่คนเดียวก็ได้
อันนี้เป็นใบมีดนะคะ ฉีกใหม่ทุกครั้งทุกคนนะคะ อันเก่าเราเอาทิ้งเลยค่ะ เจ็บนิดนึงนะครับ ถ้าเจ็บมากบอกพี่นะครับ พี่จะค่อยๆทำให้นะ เจ็บไหม ไม่เจ็บ ยาชาพี่ดีใช่ไหมครับ
มองหน้าลูกให้หน่อยนะแม่ หน้าซีดไหม
เจ็บปะ
เป็นไงลูก
เจ็บนิดนึงนะคะผม
โอเคไหมครับ
ดีครับ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วครับผม
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์เสร็จครับ
ออกแล้วก็จบลูกหายไป โล่งไปเลยเลยลูก โน่นน่ะมันจิกเอา
อืม อีกนิดนึงหายใจเข้าลึกๆ ไม่ต้องมองครับ ไม่ต้องมอง มองทีวีเลยครับ
โอ้ดูทีวีเหรอลูก
เดี๋ยวมันจะเก่งนะครับ
มัน หนังมีมัน
หนังสนุกมากเลยนะ
อืมดูทีวีนะลูกนะ
นิดนึงนะครับ เจ็บหน่อยนึงนะครับ เจ็บไหมครับ
อืม
ยังไม่ทันเจ็บเลย คือที่ผ่านมามันเจ็บมากกว่าถูกไหม มีซูมให้หน่อยค่ะ น้อง
แม่ดู มันจิกเอานะ แม่ดู ดูเล็บมันจิกเอานะ
ปล่อยไว้นานไปหน่อยครับผม
พาไปทำที่ร้านเสริมสวยครั้งหนึ่งแล้วเขาสงสัยเขาตัดออกให้หมด
อื
ไม่ตัดไม่ออกหรอกค่ะ
ม
แล้วเนื้อมันปูดมา ที่แรกมันไม่เนื้อปูดแบบนี้นะคะ
ค่ะ
พอไปทำที่ร้านเสริมสวยเป็นเป็นเนื้อปูด พอทำความสะอาดเลือดก็ออก
อืม
แม่ดู
อืม
ให้ดูว่ามันจิกขนาดไหน
เจ็บไหมครับ
อืม
ไม่เจ็บเลย
เจ็บนิดนึงครับจบแล้ว
โอ้เก่งมากๆเลยครับ เรียนชั้นไหนแล้วครับ
มหกครับ
มหก อืม เก่งแล้วเด้อ อ่า เห็นไหมมันหุบลงทันทีเลย อันนี้ เดี๋ยวพี่หยอดยาให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่มาเก็บ detail อีกรอบหนึ่งนะครับ
โอเค
ไม่ค่ะ เดี๋ยวมีต่อนิดนึงค่ะ สะออน
มันมันมีดใบมีดนะมันจิกลงไป
จ้ะ
อ่ะ เนี่ย มาเดี๋ยววัดให้ดูครับ แม่หมุนเร็วเดี๋ยวกล้องมันเหวี่ยง
คน
นี่ครับ ที่มันจิกน้องอยู่ อ่ะ โอเค